สวัสดีค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูวรารัตน์ Intawong นะคะสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและเรื่องที่เราจะมาเรียนกันนะคะก็จะเป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้าค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถระบุส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้ สามารถบรรยายหน้าที่ของแต่ละส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้ สามารถเขียนแผนภาพและต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้และสามารถยกตัวอย่างการนำความรู้เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ อ่าในทุกวันนี้นะคะเด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าก็จะมีเทคโนโลยีมากมายเลยนะคะที่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นในบ้านเรือนต่างๆเช่นพัดลมตู้เย็นทีวีโทรทัศน์โทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งสิ่งของต่างๆเหล่านี้ค่ะจะต้องอาศัยพื้นฐานของการต่อวงจรไฟฟ้าเพื่อที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้สามารถทำงานได้นะคะและทีนี้เด็กๆคิดว่าการต่อวงจรไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเรือนของเราค่ะถือเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าประเภทใดและเพราะอะไรกันคะ เป็นแบบไหนนะ เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะถือว่าเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าขั้นพื้นฐานค่ะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะโดยการต่อวงจรไฟฟ้าก็จะเป็นเส้นทางที่ทำให้กระแสไฟฟ้านะคะไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าโดยผ่านตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ไหลกลับเข้าสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเดิมได้ครบวงจรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะซึ่งเราอาจจะประกอบด้วยสิ่งของเพียงแค่สามอย่างค่ะก็ได้แก่ส่วนของถ่านไฟฉายนะคะแล้วก็สายไฟแล้วก็หลอดไฟนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานสำหรับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะซึ่งก็เขียนสัญลักษณ์ได้ตามรูปภาพทางด้านขวามือนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์การต่อวงจรไฟฟ้ากันนะคะเด็กๆอ่า การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะก็จะประกอบด้วยสามส่วนสำคัญดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะในที่นี้จะทำหน้าที่ในการให้พลังงานไฟฟ้าค่ะโดยแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้แก่อะไรบ้างได้แก่แบตเตอรี่แล้วก็ได้แก่ถ่านไฟฉายใช่ไหมคะซึ่งเด็กๆสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าในถ่านไฟฉายเนี่ยก็จะต้องประกอบด้วยขั้วอะไรอีกคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ขั้วบวกและก็ขั้วลบนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ส่วนที่สองก็คือสายไฟฟ้า หรือว่าสายไฟนั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะเรียกเป็นทางการนิดนึงว่าตัวนำไฟฟ้าค่ะ โดยตัวนำไฟฟ้าหรือว่าสายไฟนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกันค่ะ นั่นหมายความว่ามันจะทำหน้าที่ในการเป็นตัวกลางนะคะ ในการรับส่งกระแสไฟฟ้า เพื่อทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถที่จะทำงานได้นั่นเองค่ะ และก็นอกจากสายไฟแล้วอาจจะเป็นลวดก็ได้นะคะเด็กๆ ถัดมาอย่างที่สามนะคะ ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ก็จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานความร้อน หรือว่าพลังงานรูปแบบต่างๆนั่นเองค่ะ อ่า นะคะ ซึ่งได้แก่เครื่องดูดฝุ่น กาต้มน้ำร้อนนะคะ เครื่องซักผ้าหรือว่าตู้เย็นค่ะ ตรงนี้จัดเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ โดยการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ก็จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ในวงจรค่ะ ซึ่งตัวการสำคัญนะคะ ในการควบคุมกระแสไฟฟ้านะคะ ในที่นี้ก็คือส่วนของสวิตช์นั่นเองค่ะ อ่า สวิตช์มีผลยังไงนะคะอ่าหากเรานะคะต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจร นั่นก็คือประกอบด้วยส่วนของแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ ตัวนำไฟฟ้า แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ครบทั้งสามอย่าง อ่า ก็จะทำให้สามารถที่จะทำงานได้ เราเรียกว่าวงจรปิดค่ะ อ่า นะคะ กรณีนี้ มีถ่านไฟฉายนะคะ มีสวิตช์นะคะ แล้วก็มีไฟ ซึ่งเราก็จะพบว่ากระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากขั้วบวกนะคะ ผ่านส่วนของสายไฟนะคะ แล้วก็ผ่านไปยังหลอดไฟ จากนั้นนะคะ ก็จะมีสายไฟอีกสายไฟหนึ่งนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการส่งกระแสไฟฟ้ามายังส่วนของขั้วลบนะคะ ตรงนี้จะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลครบทั้งวงจร เราเรียกว่าวงจรปิดนะคะ ดูวงจรปิด ซึ่งการที่ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านแบบนี้ค่ะ ส่งผลทำให้หลอดไฟของเราติดขึ้นมานั่นเองนะคะ หรือว่าไฟสว่างนั่นเองนะ อ่ะ สัญลักษณ์นะคะ ก็เขียนได้ตามรูปภาพทางด้านขวามือตรงนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าในทางกลับกันนะ หากเราต่อวงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจรค่ะ โดยการปลดสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งออกนะคะ หรือยกสวิตช์ขึ้น ก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้ เราจะเรียกว่าวงจรเปิดนั่นเองค่ะ อ่า ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลจากขั้วบวกเพื่อที่จะขึ้นมาทางหลอดไฟ แต่บังเอิญว่าสวิตช์เนี่ยค่ะมันเปิดขึ้นนะคะ หรือว่าสวิตช์ยกขึ้นนะคะ ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าไม่สามารถที่จะไหลเข้าไปยังส่วนของหลอดไฟได้นะ ก็จะทำให้ไฟเป็นยังไงเอ่ย อ่า นะคะ ก็จะทำให้ไฟไม่สว่างนั่นเองนะคะ เวลาเขียนสัญลักษณ์ก็ได้ทางขวามือนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ วิธีในการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ซึ่งส่งผลทำให้หลอดไฟสว่าง สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ ตัวอย่างกรณีแรกกันก่อนนะคะ วิธีที่หนึ่งนะ ก็จะทำโดยการนำปลายด้านล่างนะคะ ส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้าค่ะ อ่านำปลายด้านล่างส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้านะคะ แตะไว้ที่ขั้วบวกของถ่านไฟฉาย แล้วหลังจากนั้นนำสายไฟฟ้าต่อเข้ากับด้านข้างบริเวณที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้า แล้วก็สุดท้ายนำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือต่อเข้ากับขั้วลบนะคะ บริเวณจุดนี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้หลอดไฟเป็นยังไงคะ หลอดไฟสว่างนั่นเองนะคะ เนื่องจากกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลครบทั้งวงจรนะคะ ไหลสามารถไหลผ่านขั้วบวกไปยังขั้วลบได้ ถัดมากรณีที่สองค่ะ ก็คือการต่อในลักษณะทางด้านขวามือนะ โดยการต่อปลายด้านหนึ่งของสายไฟฟ้าค่ะ แต่ละเส้นเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบของถ่านไฟฉาย อ่า เส้นนี้นะคะ กับเส้นนี้ แล้วก็นำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือเส้น เส้นหนึ่งนะคะ ต่อเข้ากับปลายด้านล่างของหลอดไฟฟ้า แล้วหลังจากนั้นนำปลายของสายไฟฟ้าอีกเส้นต่อเข้ากับบริเวณโลหะของหลอดไฟฟ้า ซึ่งวิธีการดังกล่าวก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลครบทั้งวงจร ไฟก็จะสว่างนั่นเองค่ะ แต่ส่วนการต่อวงจรไฟฟ้าในบ้านนะคะ ก็จะทำได้โดยการเอาเต้าเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ต่อเข้ากับเต้ารับ จึงจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านสามารถที่จะทำงานได้นะคะ ซึ่งก็จะมีหลักการเหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้ลักษณะดังกล่าวนะคะ เราก็จะพบว่าการเขียนวงจรไฟฟ้านะคะ เขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้า เรามักจะเขียนโดยการวาดรูปค่ะ ซึ่งการที่เราจะเขียนได้ดีนะ เราจะต้องหัดมาเขียนสัญลักษณ์แสดงส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้านะคะ และการต่อของแต่ละส่วนของส่วนประกอบในวงจรนั้นก่อนนะ ซึ่งก็ตามรูปภาพนี้เลยค่ะ กรณีตัวอย่างเช่นเซลล์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งก็ได้แก่พวกของถ่านไฟฉายต่างๆนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเรามักจะนิยมเขียนแผนภาพได้ตามรูปภาพด้านล่างนี้เลยค่ะ อ่า สัญลักษณ์นะคะ หนึ่งเซลล์ แล้วก็หลายเซลล์ ถัดมาสายไฟนะคะ ก็จะเป็นตัวกลางนะคะ ในการนำกระแสไฟฟ้านะคะ จากแหล่งกำเนิดไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า เราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ อ่า เส้นตรงหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็หลอดไฟค่ะ ก็จะใช้สัญลักษณ์นะคะ ได้สองแบบด้วยกันค่ะ ก็คือแบบที่หนึ่งหรือว่าแบบที่สองนะคะ เนื่องจากว่าหลอดไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ทำหน้าที่ในการใช้ในส่วนของพลังงานกลนะคะ สัญลักษณ์เราจะเขียนตัว เอ็ม นะคะ เอาไว้อยู่ในวงกลมตรงนี้นะคะ แล้วก็ออดไฟฟ้านะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับพลังงานเสียงค่ะ ลักษณะการเขียนตามรูปภาพด้านล่างเลยค่ะ ส่วนสวิตช์ไฟฟ้านะคะ ก็จะใช้ในการเปิดปิดนะคะ ซึ่งในที่นี้ถ้าเกิดสวิตช์ปิด ก็ตามรูปภาพนี้เลย ส่วนสวิตช์เปิดนะคะ ก็จะมีข้างหนึ่งเนี่ยยกขึ้นมานะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการวาดรูปนะคะ แทนสัญลักษณ์ของส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะต้องวาดให้เป็นด้วยนะ อ่า ตัวอย่างการเขียนแผนภาพวงจรอย่างง่ายนะคะอ่า ตรงนี้กรณีที่หนึ่งค่ะ อ่า มีถ่านไฟฉายใช่ไหมคะ อ่า เราก็เขียนสัญลักษณ์ถ่านไฟฉายลงไป แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีสายไฟ อ่า ก็ขีดเป็นเส้นตรงมาเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนั่นเองนะคะ หลอดไฟฟ้า อ่า กรณีที่สองค่ะ มีหลอดไฟอยู่เป็นไงกี่หลอดคะ สองหลอดใช่ไหมคะ อ่า ลักษณะการเขียนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเพิ่มหลอดไฟตรงนี้มาเป็นสองดวงนะคะ อ่า รูปภาพที่สามค่ะ อ่า เด็กๆสังเกตใช่ไหมคะว่ามี มีในส่วนของถ่านไฟฉายสองก้อนนะคะ แล้วก็มีสวิตช์ มีสายไฟ แล้วก็มีหลอดไฟนะคะ ลักษณะการเขียนอย่างนี้เลยค่ะ เนื่องจากถ่านไฟไฟฉายนะคะ มีอยู่สองก้อนนะคะ ก็วาดสัญลักษณ์แทนสองก้อน หรือว่าหลายเซลล์นะ แล้วก็มีสายไฟ สวิตช์เป็นยังไงคะ สวิตช์เปิดหรือว่าปิดอยู่นะคะ ก็ต้องดูให้ละเอียดด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของดวงไฟนะคะ อยู่หนึ่งหลอดนะคะ โดยการที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่ไฟของเรามัน มันไม่ติด มันไม่สว่างนะคะ เป็นเพราะสวิตช์เป็นยังไงคะ อ่า สวิตช์ถูกยกขึ้นนะคะ ทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถไหลผ่านวงจรได้ ก็จะทำให้หลอดไฟไม่สว่างนั่นเองค่ะ อ่าแต่กรณีสุดท้ายนะคะอ่าคล้ายๆกับกรณีที่สามเลยค่ะมีถ่านไฟฉายสองก้อนนะคะก็วาดรูปนะคะลักษณะเซลล์สองเซลล์นะคะแล้วก็มีในส่วนของสายไฟนะคะสวิตช์เป็นยังไงอ่าสวิตช์ไม่ได้ถูกเปิดอยู่ก็เลยทำให้กระแสไฟฟ้าไหลอยู่ในวงจรนะคะซึ่งส่งผลทำให้ไฟเนี่ยก็สว่างขึ้นมาได้นะคะแล้วก็มีหลอดไฟอยู่หนึ่งดวงอ่าซึ่งตรงนี้นะคะการที่เด็กๆจะเขียนสัญลักษณ์นะคะหรือว่าจะต้องการวาดภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้เนี่ยขั้นตอนแรกเลยก็คือเด็กๆจะต้องเขียนสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายให้ได้ก่อนนะคะดังนั้นก็เอาความรู้ที่ได้มาในวันนี้นะคะไปทบทวนและก็ดูหนังสือประกอบด้วยนะคะ เอาละค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะครูพี่แอมก็ฝากการบ้านเอาไว้เด็กๆนะให้เด็กๆนะคะให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องวงจรไฟฟ้าหน้าที่เก้าสิบสามนะคะถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจนะคะเด็กๆก็สามารถที่จะเปิดในหนังสือนะคะเอามาประกอบความรู้ได้นะคะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงค่ะให้เด็กๆนะคะกลับไปเคลียร์งานค้างนะคะหรือว่าการบ้านที่ยังทำไม่เสร็จนะคะให้เรียบร้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวครูประจำชั้นก็อาจจะนัดแนะเวลานะคะเอาการบ้านเนี่ยมาส่งกันนะคะอ่าแล้วก็ระหว่างนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านก็รักษาสุขภาพอนามัยเช่นเดิมนะคะมาเจอกันช่วงตอนเปิดเทอมนะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ